จงขัดขวางการหลบหนีของศัตรู
ศัตรูมุ่ง
ทีมของคุณพ่ายแพ้
เอาน้อยหนาไปกิน
เอาเลยหนาไปกิน
ไปดีเถอะเพื่อน
เอาเลยหนาไปกิน
Special point.
ทีมของคุณพ่ายแพ้
เอาเลยหนาไปกิน เอาเลยหนาไปกิน
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
เอาเลยหนาไปกิน เอาเลยหนาไปกิน
เอาน้อยหนาไปกิน
เอาเลยหนาไปกิน เอาเลยหนาไปกิน เอาเลยหนาไปกิน
ทีมของคุณพ่ายแพ้
เอาเลยหนาไปกิน
ม่วง
เอาเลยหนาไปกิน เอาเลยหนาไปกิน เอาเลยหนาไปกิน
ภารกิจล้มเหลว
เอาเลยหนาไปกิน
เอาเลยหนาไปกิน
เอาเลยหนาไปกิน เอาเลยหนาไปกิน
เอาเลยหนาไปกิน เอาเลยหนาไปกิน
เอาเลยหนาไปกิน
ทีมของคุณพ่ายแพ้
เอาเลยหนาไปกิน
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 เอาเลยหนาไปกิน ศัตรูเอาเลยหนาไปกิน
เอาเลยหนาไปกิน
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 เอาเลยหนาไปกิน เอาเลยหนาไปกิน
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
ไปกิน
เอาเลยหนา
เอาเลยหนาไปกิน เอาเลยหนาไปกิน เอาเลยหนาไปกิน
เอาเลยหนาไปกิน
เอาเลยหนาไปกิน เอาเลยหนาไปกิน เอาเลยหนาไปกิน
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
เอาเลยหนาไปกิน เอาเลยหนาไปกิน เอาเลยหนาไปกิน
เอาเลยหนาไปกิน
เอาเลยหนาไปกิน
Special point.
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
เอาเลยหนาไปกิน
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 เอาเลยหนาไป กิน
ศัตรูว่องชี
เอาเลยหนาไปกิน เอาเลยหนาไปกิน
เอาเลยหนาไปกิน
เอาเลยหนาไปกิน
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
เอาเลยหนาไปกิน
เอาเลยหนาไปกิน
เอาเลยหนาไปกิน ศัตรูว่องชี
เอาเลยหนาไปกิน
เอาเลยหนาไปกิน เอาเลยหนาไปกิน
เอาเลยหนาไปกิน
เอาเลยหนาไปกิน
เอาเลยหนาไปกิน เอาเลยหนาไปกิน เอาเลยหนาไปกิน เอาเลยหนาไปกิน
ภารกิจลุล่วง ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
เอาเลยหนาไปกิน
เอาเลยหนาไปกิน
เอาเลยหนา
เอาเลยหนาไปกิน
เอาเลยหนาไปกิน
เอาเลยหนาไปกิน เอาเลยหนาไปกิน เอาเลยหนาไปกิน
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
เอาเลยหนาไปกิน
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 เอาเลยหนาไปกิน เอาเลยหนาไปกิน
เอาน้อยหนาไปกิน
เอาน้อยหนาไปกิน
เอาน้อยหนาไปกิน กำลังไปยิงประตู
ภารกิจลุล่วง ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
เอาน้อยหนาไปกิน
เอาน้อยหนาไปกิน
เอาน้อยหนาไปกิน รู้แล้วล่ะ
เอาน้อยหนาไปกิน เอาน้อยหนาไปกิน เอาน้อยหนาไปกิน
เอาน้อยหนาไปกิน เอาน้อยหนาไปกิน
เอาน้อยหนาไปกิน
เอาน้อยหนาไปกิน รู้แล้วล่ะ
ภารกิจลุล่วง ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
เอาน้อยหนาไปกิน
เอาน้อยหนาไปกิน เอาน้อยหนาไปกิน
โอ้ย
เอาน้อยหนาไปกิน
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 เอาน้อยหนาไปกิน เอาน้อยหนาไปกิน
แต่เชื่อว่า
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ